อ๋ออย่างนี้นะอย่างนี้นะ คือพี่เขาอาจจะไม่ค่อยกล้าเต้นสักเท่าไหร่นะคะพี่เขาจะดูแข็งๆใช่ไหมคะ แข็งๆเนาะอ๋อเป็นคนขี้อาย ถ้าอยากให้พี่เต้นขอเสียงปรบมือดังๆอีกทีนึง ขอทีเดียว เมื่อกี้มุกใช่ไหมอ๋อ โอ้ไม่เตรียมเลยอ่ะ งั้นให้ฮิปโปพร้อม พร้อมไหม พร้อมนะคะ3 4 ฮิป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 โป
เดี๋ยว
ไม่พร้อมทำไง เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้เด็กดูเสียงแก่ๆไปนิดนึง แม่รู้สึกเด็กจะเสียงทุ้มเด็กสมัยนี้โตเร็วนะคะเหมือนมาจากโรงเรียนนานาชาติกันทีเดียว แหม เอางี้ขอย้ำอีกครั้งเด็กๆพร้อมไหม ถามหรือยังว่าอะไรพร้อม พี่ๆพร้อมไหมคะ เอางี้ดีกว่าเหมือนพี่จะมองฮิปโปไม่ค่อยชัดใช่ไหมเมื่อกี้งั้นเดี๋ยวลองดูเพื่อนเต้นหันหน้าเข้าหากันดีกว่าว่าฮิปโปพร้อมไหม ถูกคู่ไหมคะหันหน้าถูกคู่ไหมคะ อุ้ย อะไรนะ อ๋อ
เผาบ้างก็ได้
เผาบ้างก็ได้ แหม นี่ปูให้แล้วนะนี่ปูให้แล้วนะ
เต๋าคชาค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ๆคะเดี๋ยวเราจะมีน้องที่ไม่ได้มาเมื่อวานมาเต้นฮิปโปด้วยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเต้นพร้อมกันทีเดียวนะคะ ครบคู่ไหมคะพี่ยู ครบคู่เดี๋ยวน้องๆช่วยตัดสินด้วยนะคะ ตัดสินเพื่อนด้วยนะไม่ใช่มองเฉพาะพี่ๆนะคะ เดี๋ยวพี่ฮิปโปตัวนี้กับตัวนี้ไม่เท่าไหร่แหมกลัวฮิปโปสองตัวนี้หันหลังหากันจังเลย ใจเย็นห่างๆกันนิดนึงนะคะ ฮิปโปข้างในพร้อมไหม พร้อมแล้วฮิปโป3 4 โอเคปรบมือค่ะ เรียบร้อย เอางี้ดีกว่าข้างในได้ดูไหมฝั่งนู้น ได้ดูไหมได้ดูเสื้อม่วงไหม ถามว่าข้างในได้ดูฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นดังมากไม่ดูผมไม่ได้ดูไม่ได้ดู เด็กๆเด็กๆเริ่มเสียงใหญ่กันอีกแล้วนะคะ เอางี้ดีกว่าไหนขอน้องเสื้อม่วงหน่อยดีกว่าให้พี่ๆได้ตัดสินพี่ๆอยากดูน้องอีกรอบไหมคะ อยากดู มาเสื้อม่วงเสื้อม่วงมานี่เร็ว เดี๋ยวพี่เขาจะได้ตัดสินเมื่อวานเราไม่มาไงไม่มา เอามานี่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 เอางี้เราโหวตเลยเราโหวตเลยคนนี้ไม่มาคนนี้ไม่มา คนที่ไม่มา พี่โปเมื่อวานเอาไปหลายตัวแล้วลูก มาสามคนสามคนสามคน เมื่อกี้ได้ดูเพื่อนใช่ไหม ได้ดูไหนปรบมือให้กับแฟนคลับคนแรกหน่อยน้องผู้ชาย ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
เพชรครับ
เพชรอยู่ปออะไรครับ
ป.6 ครับ
แต่พี่จบนานแล้วนะตัวเท่ากันเลย อ่ะน้องคนต่อไปชื่ออะไรคะ ใครเป็นเพื่อนน้องบิวปรบมือหน่อย เพชรเราแฟนคลับเยอะกว่า คนต่อไปค่ะ น้องคิมไหนเป็นเพื่อนน้องคิม โอ้โห งั้นเช็คไม่ออกเลยว่าใครดังสุดงั้นขอมอบรางวัลกัน3 คนเลยค่ะ แล้วของรางวัล ตบมือเพื่อนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งที่ได้เลยค่ะ
อันนี้3คนที่เต้นนำเรา
มอบให้กับฮิปโปฮิปโป3 ตัวฮิปโปสมเสร็จแล้วเรามั่งรับเลยค่ะ เริ่มจากฮิปโปก่อนสมเสร็จค่ะสมเสร็จรับขอบคุณค่ะ อ๋อเอางี้ดีกว่าพี่ๆต้องผ่านยุคมหาวิทยาลัยรู้จักเพลงไก่ย่างไหมคะ เดี๋ยวถามพี่ พี่ของพี่น้องของน้องตอบตะเลิดเลย ไก่ย่างรู้จักไก่ย่างไหมคะ
เหนียวไก่
รู้จักแต่เหนียวไก่ งั้นไก่ย่างที่พี่รู้จักน้องๆรู้จักไหม งั้น พี่ พี่ลองสาธิตให้น้องดูก่อนได้ไหม เผื่อน้องๆจะได้เต้นตามได้ไหมคะ เดี๋ยวจะถามพี่ ถามพี่
จะไปไหน
วันนี้เริ่มมีการเบลอๆเล็กน้อยเวลาถามน้องพี่ตอบถามพี่น้องตอบเลิศเลิศจุดนี้เลย พี่พร้อมไก่ย่างไหมคะ
พร้อมครับ
นักร้องเราพร้อมไหม เดี๋ยวเราได้ยินเสียงกลองเบาๆจากทางไหนเอ่ย อ๋อกลองอยู่นี่เอาปรบมือให้กลองด้วย แม่ อาจารย์เมื่อวานตู้เงียบเลยนะคะ อ๋อไม่ค่อยเป็นเมื่อคืนตีทั้งคืนเลยถึงว่าบอกว่าตาดำเลย ไก่ย่างพร้อม ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างสี่ตัวพร้อมค่ะ ตั้งท่าตั้งท่ารีดพร้อม รีดพร้อมนี่ รีดพร้อมค่ะใครมั่นใจสุด ก้าวหน้ามาหนึ่งก้าวอ่ะ โชคดีด้านหลังกำแพงนะคะพูดเลย ถ้าไก่ย่างพร้อมนักร้องพร้อม3 4ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ไก่ย่างสุกไหม ไก่ย่างสุกไหม ชอบย่างช่วงไหนมากที่สุด ถามน้องถามน้อง เอางี้ดีกว่า พี่ๆอยากเต้นกับน้องๆด้วยไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อช่วงได้ต้องเลือก
ไม่เต้นได้ไหมครับ
ไอ้นะคะ
ไม่เต้นได้ไหม
พี่ๆไม่เต้นได้ไหมคะ อนาคตของชาติไม่เคยโกหกเรานะคะ เอางี้เดี๋ยวพี่ๆไปดึงน้องมาดีกว่าอยากเต้นกับใคร
ใครอยากเต้น
ใครอยากเต้นกับพี่บ้าง
ใครก้มหน้า มา ได้แล้ว
ได้แล้วฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้มีไหม ไม่มีใครยกมือพี่เลือกเลยค่ะ
มาเลยครับใกล้ตัวสุดแล้วมา
เราสังเกตดีๆนะคะพี่ๆของเราเลือกแต่ผู้ชายอย่างเดียวเลยไม่เข้าใจเลยจริงๆ เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย
เต้นไหมเต้นไหม เต้นหน่อยเต้นหน่อย
พร้อมนะคะ
น้องผู้หญิงเต้นไหม
นักร้องพร้อมนะรอบแรกร้องยังไง
มา
ช้า รอบที่สองอ่ะ เร็วๆรอบสุดท้ายอ่ะ เร็วที่สุดดีมากไก่ย่าง8ตัวพอไหมคะ
หน้า
ขยายแถวขยายแถวนิดนึงค่ะ ขยายแถวนิดนึง
พี่มันไม่นั่งที่ตัวเอง
พร้อมนะคะกรองพร้อมไหมคะกรองพร้อมถามกอง กองพร้อมไก่ย่างด้านในพร้อม 3 4ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันกระดูกไม้เสียบมันกระดูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันกระดูกไม้เสียบมันกระดูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันกระดูกไม้เสียบมันกระดูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ได้รับของรางวัลคนละ1ชิ้นนะคะ ปรบมือให้เพื่อนด้วย ปรบมือให้พี่ๆด้วยตอนนี้หมดเวลาของพี่ๆแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ และเดี๋ยวสักพักนะเดี๋ยวเราก็จะไปร่วมกิจกรรมกับพี่ด้านใน มุกนี้เหมือนเมื่อคืนนะคะโขกเสาไฟตอนนี้ต้องจ่ายค่าซ่อมให้กับโรงแรมแล้ว สนุกไหมเมื่อกี้สนุกไหม ถ้าสนุกนะ สามารถติดตามพี่ๆเขาได้เขาเป็นดารา